แม่คิงปูแซ่บๆสด นำกิโลแข่งคาม กินกับคามเด้อ แบบ ไม่ใช่ปะ
ครับ
ปูดอง
เอาพี่น้อง
อนัวปลาร้าปลาร้า
ตอนนี้แม่บ้านกำลังสั่งส้มตำอยู่พี่น้อง <laughs> อ่ะมากินแวะอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อ
จ้า ป้าพี่น้องแต่ว่ามืดนะเด้อ
ผักไปเรื่อยๆ
ขอโทษขออภัย ย้อนแสง
เมื่อยได้ใช้ผักนะหัน
เออครับครับอยากลองอันนี้เจ้านะ เออพระสิ่งไก่ญี่ปุ่นพี่น้องคนปิ้งไก่ญี่ปุ่นเด้อพวกดักนี่พี่น้องมาโต
มามามา
อ่าเอา
กินส้มตำไก่ย่าง
อ่าส้มตำไก่ย่าง
เนี่ยมันมีแห้ง
เออกินไหมอันนี้คืออะไรจ๊ะ
น้ำตกจ้า
เอ มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันมาที่เนี่ย
ได้เออ
อืม
ใช่ก็ง่ายเออ
อืม
มามา
เอาเห็นสองสาวก็ได้ดอกเนาะ
พากันมาผักเด้อพี่น้องเอ้ยผักกินข้าวเด้อ
มากินได้นี่
คนละมุมเลย
ไก่ย่างส้มตำ
เออ
แล้ว
ลาบหมู มา
เดี๋ยวสวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่เวทโพสต์คลิปให้น้องม่นก่อนกินก่อนเจ้าน่ะ
ได้ ได้ทางผักไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เมื่อยนี่ใส่ก็ผัก
เขาเจ้าว่าไปก็รถขายโอ่งไงเนาะ
ผักแล้วก็กิน จะได้ผักก็คือก็บ่เป็นเด้ ผักก็ต้องยำต้องกินต้องกลืนทั่วแหละอืม นั่นแหละ
กินลูกกิน
ลาบไก่สุกค่ะ
กินนี่ล่ะคุณแพง
อร่อยอร่อย
เอานี่นะ
ตลาด ตลาด
อะไร
คนไม่ใช่ฉลาด เจ้าหญิง
แกไก่เอาเนาะเอาหนังค่ะ มาเด้อพี่น้องโอ้ยแซ่บ
ถึงอำเภอแกลงแล้วผัวเมียเถียงกันตลอดทางเพราะ
มาเด้อมาเด้ อ กินตำบักหุ่งนี่ ยาวปากนี่
ต่างความคิดต่างเส้นทาง
ยาวลีได้แม่แซ่บ
อืม
แซ่บบ่
อืมแซ่บเลย
อืม
หมูกรอบ แซ่บ
มาทางพี่น่ะกระปูสะแมน่ะสดเลยนะ
ยูทูบเบอร์ได้เขาว่าพวกนี้
อืม เออ
พวกมอเตอร์ไซค์นี่ยังปนกันน่ะ
ครับ
ยูทูบเบอร์เลยนะเขาไปถ่ายคลิป
เออ
เขาไปเป็นกลุ่มนะ
เออแม่คาราวานแม่
เออ คนมักคนมักมวนนะแม่เนาะ
อืม
ช้างคาราวาน เอาเขาขึ้นมาสามห่อ
นะมันหมดบ่
เดี๋ยวมากินก่อน นั่งกินเขาแล้ว เฮ้ยข่าวแล้วเขาไปยังไม่ได้กินข้าว
อืม อำเภอแกลง
อืมใบบัวละพาเนี่ย
จะเป็นงาม ใบใหญ่เดี๋ยวนะ
ตำบักหุ่งแซ่บ
อืมอย่าเต้นลูกอย่าเต้น
กินขาข้อง
บ่กินดำกินไส้กรอกแล้ว
สวยจังเลย
อืม
อืมสวย
น่ากลัว น่ากลัว
แซ่บ มันแซ่บ
น่ากลัวอะไร
โดนร้อยกว่าบาทนะ
ร้อยสี่สิบ เลือกไก่ซุปนะ
ทุกคนนี้แค่นี้ สาวหนาใหญ่แก้มเบออกเบออก
เป็นสาวแบบ
อืม
โทษเด้อพี่น้องเด้
แก้มเบออกเบออกอ้วนเลย
อ ลูกก็เต้นไปนำ
อ้วนนั่น
อ้วนมันกินข้าวเลยช่วง
อืมพ่อก็อยากคือกันล่ะ
กินทุกอย่าง ไม่ว่าจะกินข้าว
แก้มเบเบ เอามานั่งแม่
ข้าวเด้อ นมมาบ่ปานใจดอกทางกินก็กิน แต่พยายามมันออกนมแล้ว มันกินนมโรงเรียนเอาจบ
เขาอยากฟูเสียฟู
เอาเจ้าสิดื้อ
สักแม่
เสียฟูเสียฟู
เสียมพูเสียมพูลูกเสียมพู
แม่
เสียฟู
ฮะ
ให้เพิ่น
เอาเอาเอา
เอาเอา
จะกินบ่ยายจะกินบ่
นี่เสีย
เอามาเอามา
สีแดง
เปลี่ยนไหม ชมพูบ่
สีแดง
สีแดง สีแดงสีชมพ
ไอูเพชรจะขึ้นมากินข้าว
เอาก็เฮ็ดนี่ให้เจ้าอยู่เลย ไอ้นี่มันเดียวเทียเดียว มันก็ให้แม่คือดีดมาพร้อมกันเลยวะ
ได้ปะ
เออ พร้อมกันเลย เป๊ะเลย
กินแม่คิงปูแซ่บๆสด นำกิโลแข่งคาม กินกับค้ามเด้อ แบบ บ่แซ่บอ่ะ
ครับ
ปูดอง
มาเด้อพี่น้อง อืม ใช้ตัวอะไรเนี่ย
ร้อยสี่สิบบาท
อืม แต่มุงยิ้มมัน
ยิ้ม
นั่นไงยิ้มมันเนาะ อืม ครับ แจ็คซัปเปอร์ ตำบักหุ่งน้ำวงบอกเป็นคนบ้านเฮาต่ำเลยเนาะ อืมกินแบบอีสานเลย
คนคน
อันเดียวกัน
ลาบหมูนี่แซ่บ
อยู่ไทยอะทำมาแซ่บบ่ได้ขายหรอก ต้องแซ่บ มะนาวไม่กินไก่เลย
อืม
เดินทางน่ะต้องกินตำหุ่งกูกินบ่แล้วนะ มันแล้วน้ำตำหุ่ง สิบอกให้ซะเด้อ
แม่น ปิ้งไก่
มันคืนบ่
ปิ้งไก่ก็มีตำบักหุ่งแซ่บ
อืม อืม นี่โอ้ยิบบ่ได้ยิบมันได้
ขับพูดแล้วสดเด้ เขาทางอยู่ว่า เขา
เอาอีกเข่าของเราบ้าง
ว่าแล้วค่ะ
โอ้ตัว
เอาอีกแล้วเข่า พอวะ
นี่ยังกินมาหมด
เราละพอ เปิดกับพ่อคือกันนะ เสียงค่ะ แพงอาทิตย์กันละ
แต่
สั่นเลยพี่น้อง
ป้า ปึ้ง
ตีแมงวัน
หืม
จาก
ไป
หืม
อ่ะไปไปไป
ไปใส่
หืม
ไปอ่ะไปอ่ะ เพี้ย เพี้ย ว้าว
หอย
ใส่เลย
หอย
หอย
อืมสวย
โอเคพี่น้อง
จ้า ไปพี่น้องกินอิ่มแล้วบ่ เดินทาง
พูดถึงว่ามันไกลอยู่พระยางมันไกลอยู่
ไก่ย่าง
เราย่างอยู่นี่แต่ว่าเราขายตับอยู่คนพี่น้อง จะแซ่บเนื้อตัวใหญ่ ไปเฮ้าไปเลยพี่น้องเดินทางต่อ
จ้า
เฮ้ครับสวัสดีครับ
จ้า